สวัสดีครับครับมาถึงคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการ เล่น วิธีของการรัวนิ้วนะครับซึ่งก็ในคลิปที่แล้วผมก็ได้ลงไปซึ่งเป็นการเล่นแบบพื้นฐานนะครับเพื่อให้เราได้คุ้นเคยกับนิ้วมือขวาและก็สเกลที่เราเล่นในคอร์ดนะครับ ทีนี้วิธีการฝึกก็ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับแต่แค่เรา เปลี่ยนจากสายที่หนึ่งมาเป็นสายที่สองนะจากที่เรารัวสายนี้ เราก็มาเปลี่ยนเป็นสายนี้ ทีนี้ตัวโน้ตที่เราใช้ก็คือตัวนี้ อ่า แค่นี้ทีนี้เวลาเราเล่นเราก็จะนับเป็นหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและอย่างนั้นจะง่ายกว่านะครับมันจะทำให้เราจำง่ายกว่าก็ลักษณะนี้ก็คือ หนึ่งและและและสองและและและสามและและ และสี่และและและทีนี้พอเริ่มจังหวะที่หนึ่งใหม่เราก็เปลี่ยนตัวโน้ตเป็นตัวนี้ เราก็นับหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและอ่าทีนี้โน้ตตัวถัดไปก็คือตัวนี้ เราก็ เริ่มตรงนี้หนึ่งและและและสองและและและสามและและและ สี่และและและ อ่าทีนี้เราก็กลับมาที่โน้ตตัวเดิมตัวอ่าที่โน้ตตัวนี้ ก็เหมือนเดิมหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและอ่าทีนี้กลับมาโน้ตตัวนี้ ก็หนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและอ่าแค่นั้นนะครับ ให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงเป็น หนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและหนึ่งและและสองและและและสามและและและสี่และและและหนึ่งและและและสอง สามและและและสี่และและและหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและอ่าลักษณะนี้นะครับหรือเราจะไม่นับก็ได้นะครับเราก็แค่เล่นไปอย่างนี้ เราเราจะนับเป็นธรรมดาอย่างนี้ก็ได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้เราไม่ต้องไม่ต้องนับตัวและและเข้าไปด้วยก็ได้นะครับก็ก็เหมือนเดิมก็คือ คือหนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแค่นั้นนะครับพอมันเร็วขึ้นอีกนิดก็เป็นลักษณะนี้ หนึ่งสองสามสี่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  หนึ่งสองสามสี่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  อ่าลักษณะนั้นนะครับอ้าวจะใช้ที ลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ อ่ามีแค่นั้นนะครับลักษณะนี้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อ่าทีนี้เราสามารถที่จะฝึกในสายถัดไปได้นะครับเราก็แค่ถัดขึ้นมา เป็นสายที่สามสายที่สามนี้เราจะจับ นิ้วนี้ก็ได้หรือจะนิ้วนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับลองไปฝึกดู อย่างผมนี่ผมจะใช้ใช้ทั้งสองนิ้วบางทีก็แบบนี้บางทีก็นิ้วนี้บางทีก็นิ้วนี้ก็แล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ ทีนี้เราจะ จับเหมือนเดิมก็ได้ถ้าจับเหมือนเดิมนิ้วเราก็ไม่ต้องวิ่งมากแต่เราก็ต้องเราก็ต้องใช้สองนิ้วนี้นะครับอ่าถ้าไม่ถนัดก็ใช้นิ้วนี้ นะ จะง่ายกว่า แต่ก็ได้ทั้งสองทั้งสองอย่างนะครับเพราะต้องฝึกทั้งหมดทีนี้มันก็ลักษณะเดียวกันก็คืออย่างนี้ถ้าผมใช้นิ้วชี้ก็คือตัวโน้ตที่จะเล่นก็คือตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้ ทีนี้เราก็เล่นลักษณะเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่าวิธีฝึกก็ก็เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับที่ผ่านมา เราก็ จะนับ เหมือนที่ผมบอกก็คือจะนับเป็นหนึ่งและและ ไปก็ได้หรือว่าจะนับแค่จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ไปอย่างเดียวก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะฮะก็โอเคทีนี้เราก็ลองกันอีกทีหนึ่งก็คือลักษณะนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าพอเร็วขึ้นอีกนิดก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 นี่ ปิดท้ายไปอีกทีก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องกรอไปกรอมากันให้มัน หลายครั้งนะครับก็ลักษณะนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเปลี่ยนตัวโน้ตมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้กลับมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่าพอเราเล่นเต็มๆก็หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง โอเค ทีนี้สำหรับในคอร์ดอื่นๆในคีย์นี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยลงให้เป็นระยะระยะนะครับให้เราฝึกพอเราเริ่มคุ้นไปนะครับทีนี้พอเราเริ่มฝึกลักษณะนี้นะฮะเวลา improvise เนี่ยมันจะง่ายสำหรับเรานะครับเพราะว่าเราคุ้นในรูปทรงของสเกลในคอร์ดอะไรตรงนี้ได้นะฮะก็เป็นพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับก็จริงๆมันไม่มีอะไรยากนะครับมันมายากตรงที่ว่า มันต้องมารัวนิ้วมือขวานะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ